โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผมเก่ง FN Auto Car นะครับ วันนี้นะครับก็ ลูกค้านะครับก็ มาทำการเลือกติดตั้งพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ นะครับ วันนี้ลูกค้าเลือกก็คือจะเป็นสีนี้นะครับ สีดำเดินด้ายแดงพร้อมออปชั่นเสริมพรมวางเท้าลายกุชชี่สีน้ำตาล นะครับ ในรถ Toyota Avanza นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะทำการ ทำความสะอาดภายในก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาพรมเดิมผ้ายางเดิมออก แล้วก็เดี๋ยวทำการดูดฝุ่น ให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวพอติดตั้งเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับ ว่าจะออกมาประมาณไหนกัน โอเคครับ อ่าโอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งพรม QJ ในรถ อ่า Toyota Avanza นะครับ นี่นะครับ ลูกค้าเลือกก็เป็นสีดำเดินด้ายแดงนะครับ พร้อมออปชั่นเสริมพรมวางเท้าลายกุชชี่สีน้ำตาล นะครับ หัวหมุดสีทองสวยๆเลย นะครับ ข้างในขึ้นขอบขึ้นข้างเต็มๆนะ สุดๆนะครับ แผ่นท้ายใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ด้านหลัง แถวที่สองนะครับ เข้าเหลี่ยมเข้ามุมปิด ข้างในสอดลึกเข้าไป นะครับ ถึงใต้เบาะคนขับเลยนะ แล้วก็แถวที่สาม ตัวนี้นะครับ ก็จะมี ในส่วนของ ชิ้นนี้ให้ด้วยนะครับ เป็นชิ้นต่อแผ่นใหญ่ๆเต็มๆอีกหนึ่งผืน นะครับ แล้วก็มาในส่วนของด้านท้าย นะครับ อย่างนี้เลยนะฮะมีให้หมดนะครับ ครบๆนะครับ แล้วก็ มาในส่วนของ ฝั่งด้านหลังเนี่ยก็ยังมีพรมวางเท้าลายกุชชี่ให้ด้วยนะ นี่นะครับ สวยๆเต็มๆกันไปนะฮะ ใหญ่ถึงบางรองน่องข้างในเลย นะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาหาเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนยังไงก็สอบถามกันเข้ามาก่อน เก๋งญี่ปุ่น ยุโรป กระบะ เอส ยู วี นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับพรม QJ ทำจากหนัง พี ยู ตัดทับ เอ็กซ์ พี อี สองชั้นหนา สิบสาม มิลไม่เก็บเรื่องของกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่ายไม่นำไฟ นะครับ ยังไงถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาเราจะทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างเหมือนเดิม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย เดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกันใหม่นะครับ ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนกันอีก โอเคครับ ขอบคุณครับ